สะสมอาหารอย่างไรให้พร้อมก่อนออกดอก ก่อนที่เราจะพูดถึงการสะสมอาหารให้พร้อมก่อนการออกดอกนั้น เราต้องทราบก่อนว่าการออกดอกของทุเรียนนั้นมีปัจจัยหลักๆสำคัญสำคัญอยู่สามอย่างนั่นก็คือ หนึ่ง ความสมบูรณ์และความพร้อมของต้น เช่นอายุของต้นจำนวนชุดใบการสะสมอาหารและความเครียดของต้นไม้ สอง สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเช่นต้องมีผ่านช่วงแล้งมาระยะเวลาหนึ่งอุณหภูมิความชื้นพวกนี้มีผลหมดและสามการกระตุ้นที่เหมาะสมเช่นการกระตุ้นด้วยน้ำเป็นต้น เมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะมาเริ่มกันที่ หนึ่ง การเตรียมความสมบูรณ์และความพร้อมของต้น ทุเรียนจะออกดอกได้นั้นปกติต้องมีอายุ สี่ถึงห้า ปีขึ้นไป สี่ ปีบางทียังไม่ออกก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องรีบ จำนวนชุดใบสำหรับใครที่ทำสารอาจจะทำแค่สองชุดใบ แต่สำหรับผมที่ทำให้ออกตามธรรมชาติผมจะทำทั้งหมดสามชุดใบ โดยการจัดการสะสมอาหารนั้นทางดินผมจะใช้ปุ๋ยอยู่สูตรเดียวนั่นก็คือ สิบห้า ห้า ยี่สิบ สูตรเดียวทุกช่วง แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ไม่ใช้ ส่วนทางใบใบสองชุดแรกนั้นจะใช้ปุ๋ยเกล็ดสูตรเสมอ บวกธาตุรองธาตุเสริมให้ครบและใบชุดสุดท้ายที่จะเอาดอกนั้นค่อยโยกมาเป็นกลางหลังสูงมาเสริมฟอสฟอรัสทางใบเอาแทนทางดินแบบนี้ฟอสฟอรัสถึงจะไม่เหลือตกค้างในดินโดยการพ่นปุ๋ยเกล็ดเช่นสูตร สิบ ห้า สอง สิบเจ็ด หรือ ศูนย์ สี่สิบสอง ห้าสิบหก เป็นต้นและบวกแมกนีเซียมเข้าไปด้วยเพื่อให้ใบเขียวได้เร็วและสะสมอาหารได้เร็วขึ้น เพื่อให้ต้นมีอาหารสมบูรณ์พร้อมเหมาะสำหรับการออกดอกมาถึงตรงนี้หลายคนชอบคิดว่าปุ๋ยมีหน้าที่โดยตรงที่ทำให้ทุเรียนออกดอก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ปุ๋ยช่วยแค่ปัจจัยแรกเท่านั้นนั่นก็คือช่วยให้ต้นไม้มีความสมบูรณ์พร้อมและมีอาหารเพียงพอสำหรับการออกดอกแล้วจึงนำอาหารไปใช้เพื่อที่จะออกดอกอีกทีเหมือนคุณกินข้าวอ่ะข้าวไม่ทำให้คุณแข็งแรงแต่ข้าวทำให้คุณมีพลังงานพร้อมที่จะออกกำลังกายเมื่อออกกำลังกายแล้วร่างกายคุณถึงจะแข็งแรงในทางตรงกันข้ามถ้ากินแต่ข้าวแล้วไม่ออกกำลังกายคุณก็อ้วนเป็นโรคง่ายปุ๋ยก็เหมือนกันจึงต้องใช้ให้ถูกวิธีไม่ใช่ใส่ตามความรู้สึกมีผลเสีย เมื่อเราเตรียมความพร้อมกับต้นทุเรียนแล้วปัจจัยต่อมานั่นก็คือสภาพแวดล้อมต้องเหมาะสมคือจะต้องผ่านช่วงเวลาแล้งมาสักระยะเวลาหนึ่งกระทบหนาวความชื้นต่ำช่วงนี้ต้องอดน้ำเพื่อให้ต้นไม้เกิดความเครียดแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นไม้มีความเครียดแล้วให้สังเกตถ้าช่วงบ่ายๆใบเริ่มตกนั่นแหละใช้ได้เครียด และสุดท้ายการกระตุ้นที่เหมาะสมนั่นก็คือการให้น้ำ ถ้าเราสังเกตว่าต้นไม้เริ่มมีความเครียดแล้วให้น้ำได้เลยแล้วเว้นไปอีกสัก สองถึงสาม วันให้อีกหนึ่งทีจากนั้นรอดูอาการถ้าเริ่มเป็นไข่ปลาตาปูก็โอเคให้น้ำได้ตามปกติแต่ถ้าเริ่มแหลมมาเป็นแขนงแสดงว่าการสะสมอาหารยังไม่พอความเครียดยังไม่ถึงให้เริ่มอดน้ำและสังเกตอาการใบใหม่ไปอีกรอบเรื่อยๆในเรื่องของยาเปิดตาดอกนั้นผมไม่ใช้เพราะตาดอกกับตาแขนงตาเดียวกันถ้าพร้อมก็ออกเป็นดอกถ้าไม่พร้อมก็เป็นแขนงดังนั้นเปิดไปก็เท่านั้นถ้าเขาไม่พร้อมก็เป็นแขนงอยู่ดีถึงเวลาถ้าเขาพร้อมเดี๋ยวเขาก็ออกเองไม่ต้องรีบเคลียร์นะ